สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและช่อง Kumuang Property นะคะ และวันนี้ค่ะเราพาทุกท่านมาอยู่กันที่โซนอำเภอดอยสะเก็ดนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโบอยู่ในบ้านที่มีพื้นที่ดินนะคะ สิบสี่ ไร่ สาม งานกับ เจ็ดสิบ ตารางวา ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีบ้านนะคะ สอง ชั้นค่ะ เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ประมาณอายุแค่ สอง ปีกว่าเท่านั้นเองค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านสไตล์ออกทรงไทยประยุกต์นะคะ คุณผู้ชมเป็นแบบ สอง ชั้น ซึ่งตัวฟังก์ชันบ้านค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำด้วยกัน แล้วก็ยังมีบ้านพักของพี่แม่บ้านพี่พ่อบ้านนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ พิเศษก็คือที่ดินของเขาใหญ่มากๆ สิบสี่ ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งที่นี่นะคะ พิเศษอีกก็คือเขายังมีสวนผลไม้ขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งต้นเลมอนนะคะ สี่ร้อย ต้นเลยนะคะ แล้วก็ต้นมะนาวค่ะ สองร้อย ต้น ยังมีต้นกล้วยนะคะ ที่ให้ผลผลิตนะคะ อีก สองร้อย ต้น มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะมองหานะคะ บ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็ยังมีกิจการเล็กๆนะคะ ให้ทำอยู่ที่บ้านด้วย ซึ่ง ต้นไม้และผลผลิตของที่นี่นะคะ เขาออกดกแบบออกผลตลอดปีเลย สามารถเก็บเกี่ยวนะคะ ทำธุรกิจได้จริงจังเลยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตัวพื้นที่ดินตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเขตของตำบลป่าลาน อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ การเดินทางจากสนามบินใช้ระยะเวลา สามสิบสาม นาที ยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ และจะเดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ใช้ระยะเวลา ยี่สิบสอง นาที ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ก็ยังใกล้กับตลาดท่ารั้วนะคะ เป็นตลาดสดในแหล่งชุมชนค่ะ คุณผู้ชม และที่ดินของผืนนี้นะคะ ราคารวมทั้งสิ่งปลูกสร้างนะคะ อยู่ที่ หกสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนของรายละเอียดตัวอสังหานะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวตามโบไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะ โบขอฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ และตอนนี้โบอยู่ในโซนด้านหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านนะคะก็จะอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ คุณผู้ชมก็จะติดกับถนนรองในซอยนะคะ ส่วนนี่คือทางเข้าบ้านค่ะ ด้านนอกนะคะ ก็จะก่อรั้วกำแพงสูงนะคะ สองเมตรห้าสิบเลยค่ะ แล้วก็ปรับที่ดินถมสูงเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงประตูทางเข้าก็จะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัตินะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าสำหรับคนเดินค่ะ คุณผู้ชม บ้านนะคะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนพื้นที่ของทางเข้าบ้านนะคะ เขาก็จะทำด้วยคอนกรีตสแตมป์ค่ะ ลาดยาวไปยังถึงตัวด้านในบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชม ซ้ายมือโบด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ้านพักนะคะ ของพี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านที่อยู่ประจำที่นี่ เขาก็จะดูแล นะคะ ในส่วนของสวนแล้วก็พืชผลผลิตของที่นี่นะ บ้านหลังนี้จะบอกได้เลยว่าที่ดินของเขากว้างใหญ่มากๆ อันนี้จะเป็นทางเดินนะคะ ไปยังในส่วนของโซนของต้นมะนาวนะคะ ก็จะมีผลผลิตอยู่ สองร้อย ต้นเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีบ่อปลาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเป็นบ่อปลาที่มีขึ้นอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ คุณผู้ชม พื้นที่ด้านหน้านี้เราก็จะปลูกสนามหญ้านะคะ เขียวขจีสวยงามเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านค่ะ ส่วนของโรงจอดรถที่นี่นะคะ สามารถจอดรถในโรงจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้านนอกเนี่ยได้อีกถึง สี่ห้า คันสบายๆเลย ซึ่งบ้านหลังนี้รองรับแขกได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงเฉลียงด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่โถงทางเดินเนี่ยไปยังของโซนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับใช้ด้านนอกนะคะ และด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่หลักเลย เดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ เข้ามายังด้านในบ้านกันแล้วนะคะ พื้นที่แรกนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาด้านซ้ายมือโบตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตู้เก็บรองเท้านะคะ นี่ก็ built-in ไว้สวยเลย ใส่รองเท้าได้เป็นสิบ สิบคู่เลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ถัดเข้ามาค่ะ ก็จะมีตรง step บันไดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับของห้องนั่งเล่นกันแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะตกแต่งมีตู้เก็บของนะคะ แบบสไตล์ unique ประดับไว้ให้ค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นโถงห้องรับแขกขนาดใหญ่ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะออกแบบเป็น double volume เลยค่ะ สูงถึง ห้า เมตรเลยนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นออกแนวทรงจั่วนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยโปร่งโล่งมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม เฟอร์นิเจอร์ของในบ้านนะคะ หลักๆเนี่ยเราจะเป็นจากวัสดุจากไม้นะคะ แล้วก็พื้นของชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะทำจากพื้นไม้สักจริงเลยค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาแล้วโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับโซนห้องรับแขกก็จะมีเซตโซฟาผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะ รองรับได้ถึงสี่ท่านนะคะ นั่งกันแบบสบายๆ ส่วนโต๊ะกลางของเขาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกลางแบบไม้สักสี่เหลี่ยมนะคะ ขนาดใหญ่เลย ด้านบนนะคะ ก็ติดตั้งโคมไฟออกแนวสไตล์แบบล้านนานะคะ สวยมากๆค่ะ คุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะคะเขาถูกออกแบบนะคะ มาลงตัวมากๆเลย ซึ่งก็จะมีกระจกช่องแสงแล้วก็ประตูนะคะ เป็นบานใหญ่นะคะ ให้แสงธรรมชาติเข้ามายังตัวบ้านได้ดีเลยค่ะ ถัดจากโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของมุมรับประทานอาหารเป็น dining area ค่ะ คุณผู้ชมตรงนี้ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารไม้สักขนาดใหญ่เลย รองรับได้ถึง สิบ ท่านเลยนะคะ มุมโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยเราก็เห็นวิวด้านนอก ซึ่งก็จะเห็นวิวสวนแล้วก็บ่อน้ำด้วยค่ะ ด้านบนนะคะก็ติดตั้งโคมไฟนะคะ สวยงามเลยค่ะ ส่วนมุมโปรดของคุณแม่บ้านนะคะ ก็จะพลาดไม่ได้ก็จะเป็นโซนของห้องครัว ซึ่งตัวห้องครัวของเขานะคะ ออกแบบมาได้แบบโห ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมากๆ ตัว island ของเขานะคะ ก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำค่ะ แล้วก็จะมีชั้นวางของเนี่ยออกแบบได้ดีมากๆเลย โต๊ะ island นะคะคุณผู้ชม ยาวนะคะ มาจนถึงมุมเสาด้านนี้เลยก็ประมาณ สอง เมตรได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ มุมตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นตู้เย็น สอง ประตูเลย ก็คือบ้านหลังนี้เราก็จะแถมเฟอร์นิเจอร์ครบหมดเลยนะคะ ยกเว้นของใช้ส่วนตัวแล้วก็ของสะสมค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีงาน built-in นะคะ เป็นตัวของ cabinet เนี่ย built-in ไว้ให้ครบพร้อม มุมตรงนี้ก็จะเป็นตัวเตาแก๊สนะคะ พร้อมกับ hood ดูดควัน เตาแก๊สเนี่ยมีอยู่ สาม หัวค่ะคุณผู้ชม ส่วนซิงค์ล้างจานค่ะ เราก็มีให้ถึง สอง หลุมเลยนะคะ มุมของห้องครัวเนี่ยมีพื้นที่ในการวางอุปกรณ์เครื่องทำกาแฟ มีพื้นที่แบบว่าตระเตรียมอาหารได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็มุมด้านนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่สำหรับใส่ตู้เย็นนะคะ ขนาดใหญ่ สอง ประตูแบบนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวของเตาอบนะคะ ชั้นเก็บข้าวเก็บของ คือโบชอบของงาน built-in ที่นี่คือเขามีช่องนะคะ ก็ใส่แบบเก็บของเนี่ยไว้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ที่จะออกไปยังด้านนอกได้ค่ะ ซึ่งมุมตรงด้านนี้นะคะ ก็มีพื้นที่เฉลียงค่ะ ก็ยังมีแบบว่าตัวของเซตโซฟานั่งเล่นนะคะ คุณผู้ชม อยากให้พาออกมาชมวิวด้านนอกกันนิดนึงนะคะ มุมด้านนอกตรงนี้นะคะ ตรงพื้นด้านนอกเนี่ยเราก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ คุณผู้ชม สามารถเดินลงไปยังในโซนของสวนด้านหลังบ้านได้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีบ่อปลาค่ะ ซึ่งก็จะมีปลาอยู่ด้วยนะคะ ส่วนด้านฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นโซนของต้นมะนาว สองร้อย ต้นเลย เดี๋ยวโบจะพาไปดูนะคะ คือผลผลิตที่นี่นะคะ ออกผลได้ดีมากๆเลย ส่วนมุมด้านนู้นนะคะ ก็เป็นโซนของต้นกล้วยกับต้นเลมอน แล้วก็ยังมีอินทผลัมด้วยนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมของ living area อีกมุมหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมสำหรับพักผ่อนนะคะ ไว้นั่งชมทีวีค่ะ ส่วนด้านผนังตรงนี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยงาน built-in นะคะ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นมุมที่น่ารักแล้วก็น่าใช้งานด้วยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินไปยังของโซนห้องนอนกันนะคะ ซึ่งมุมด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะสำหรับห้องรับแขกค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับห้องน้ำนะคะ เป็นแบบ powder room ค่ะ จะไม่มีโซนอาบน้ำนะคะ มาพร้อมกับตัวอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยที่เป็นงานไม้ด้วยค่ะ อ่างล้างมือก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard สุขภัณฑ์ของเขาก็เป็นของแบรนด์ American Standard เช่นกันค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องสำหรับเป็นห้องไฟนะคะ คุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ ก็จะมีระบบตัว control ไฟของบ้านทั้งหลังนะคะ เก็บไว้ในห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชม ถัดมานะคะ มุมด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะสำหรับ สอง ห้องนอนเล็กที่อยู่ชั้นล่างนะคะ เขาจะใช้รวมกันค่ะ ห้องน้ำนะคะก็มีพื้นที่ขนาดใช้สอยที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ พื้นของเขานะคะก็จะเป็นพื้นกระเบื้องสีขาว แล้วก็ตัวของเอ่ออ่างล้างมือนะคะ ก็จะมีก่อเคาน์เตอร์ไว้ให้ แล้วก็มีที่เก็บของอยู่ใต้ซิงค์ด้วยค่ะ อ่างล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีกั้นโซนแห้งเปียกไว้ให้ค่ะ แล้วก็ติดตั้ง rain shower ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ตัวของโซนห้องอาบน้ำเนี่ยก็มีพื้นที่ที่ลงตัวเลยนะคะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งห้องนอนอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนนี้เนี่ยเป็นห้องนอนของสำหรับคุณแม่นะคะ ห้องนี้ก็เหมาะเลยสำหรับผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็มีขนาดที่โอเค แล้วก็ลงตัวกว้างขวางเลยนะคะ มาพร้อมกับเตียงนอนนะคะไซส์ king size เลยค่ะ ตรงห้องนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะของตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ครบพร้อม ตัวตู้เสื้อผ้าก็เป็นงานไม้ค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้นะคะเราก็ติดตั้งค่ะพัดลมไฟฟ้านะคะ ตรงเพดานไว้ให้ แล้วก็ตัวของเครื่องปรับอากาศก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลย ส่วนตรงด้านนี้นะคะก็ยังมีประตูนะคะ เชื่อมออกไปค่ะยังด้านนอกด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีที่นั่งที่สามารถนั่งตรงระเบียงรับแบบว่ารับวิวด้านนอกเขียวสวยเลย ถัดมาค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของชั้นสองกันนะคะ ตรงทางขึ้นบันไดของเขานะคะ ก็จะทำจากวัสดุคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็ยังปิดผิวด้วยตัวไม้สักค่ะ ราวจับบันไดของเขาก็เป็นไม้สักเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็ติดตั้งผ้าม่านนะคะ ไว้ให้สวยงาม แล้วก็ตรงนี้นะคะ ติดตั้งโคมไฟนะคะ เป็น chandelier ออกแนวสไตล์ล้านนา ประดับตกแต่งไว้ให้สวยมากค่ะคุณผู้ชม ตัวของฟังก์ชันชั้นสองนะคะ เขาจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนค่ะ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องทำงานด้วยกันนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็ยังมีมุมสำหรับโซนของห้องพระนะคะ มีพื้นที่สำหรับไว้สวดมนต์นะคะ ด้านนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะมองลงไปยังด้านล่างนะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเห็นในโซนของ living area ที่อยู่ด้านล่างด้วยค่ะ ค่ะ มุมด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมสำหรับสวดมนต์ค่ะ คุณผู้ชมนั่งสมาธินะคะที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีประตูบานเฟี้ยมนะคะผลักออกไปค่ะ ก็จะเป็นของตัวระเบียงด้านหน้าบ้าน เราสามารถมาชมวิวด้านหน้าบ้าน ยืนรับแดดรับลมตรงนี้ได้ค่ะ มายังด้านนี้ก็จะเป็นโซนของมุมห้องทำงานค่ะ ตรงห้องทำงานนี้นะคะ ก็ออกแบบไว้ลงตัวเลย มุมห้องทำงานตรงนี้โบชอบก็คือเขามีการเล่นแบบว่าดีไซน์กระจกตรงนี้นะคะ ไว้ให้แบบว่าดูแล้วแบบเราไม่แบบไม่แออัด แล้วก็มีช่องแสงเข้ามายังห้องทำงานนะคะ มุมด้านนี้ก็ยังมีโต๊ะทำงานที่จะเป็นโต๊ะไม้สักเลยค่ะ ส่วนด้านขวาตรงนี้ค่ะก็ built-in สำหรับชั้นวางหนังสือนะคะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็ยังมีระเบียงนะคะ เผื่อเราแบบว่าอยากยืดเส้นยืดสายนะคะ นั่งทำงานเหนื่อยๆแล้วก็ออกมารับวิวอยู่ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม คือวิวนะคะสวยมากๆเลย ด้านของตัวที่ดินของเราเนี่ยจะถูกล้อมรอบด้วยตัวของ ไทรเกาหลีนะคะ ล้อมเขียวสวยเลย ส่วนถัดจากด้านหลังเนี่ยจะเป็นของโซนคล้ายๆเรียกว่าบ่อดินนะคะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะห่างจากตัวที่ดินเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ออกจากโซนห้องทำงานแล้วนะคะ มายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะคะของชั้นบนค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ตัวเตียงเนี่ยเขาก็เป็นเตียงไม้สักจริงเลย ตรงโต๊ะข้างเตียงแบบเป็นไม้สักเช่นกันติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชม มุมด้านนี้นะคะ ก็เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะถูกออกแบบมาเป็นแบบสตูประตูบานเฟี้ยมเลยนะคะนี่ก็จะเป็น decoration เอาไว้ ใส่เสื้อผ้านะคะคุณผู้ชม ระเบียงของชั้นสองเนี่ยค่ะก็คือสามารถที่จะ เดินวนหากันได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านนี้ก็เป็นประตูเชื่อมไปยังห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้ค่ะ ส่วนห้องนอนห้องที่สองนะคะของชั้นสองก็จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดไซส์เท่ากันค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็มีเตียงค่ะไซส์หกฟุตเป็นเตียงไม้สักขนาดใหญ่เลยค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะก็เรามีตู้เสื้อผ้า built-in ไว้ให้ครบพร้อมเลย พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งนะคะที่ built-in ไว้ให้ค่ะ เป็นไม้สักด้านบนก็ติดตั้งตัวของพัดลมไฟฟ้าไว้ให้ค่ะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศของแบรนด์ Panasonic นะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะนั่งทำงานอยู่มุมด้านนี้ ซึ่งมุมด้านผนังตรงนี้โบก็มองว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะ built-in นะคะ ชั้นวางทีวีได้ แล้วก็ประตูด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูที่สามารถเปิดไปยังระเบียงด้านนอกได้ค่ะ มายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่สองห้องนอนนี้เขาจะแชร์ร่วมกันนะคะ ตัวห้องน้ำก็มีพื้นที่ขนาดใช้สอยที่กว้างขวางเลยค่ะ ตัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือนะคะ ก็เป็นเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่เลย ด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือเนี่ยกับตัวของโถสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์ American Standard แบ่งแยกนะคะ กั้นโซนแห้งเปียกไว้ชัดเจนเลยค่ะ มีโซนอาบน้ำนะคะ ติดตั้ง rain shower ไว้ให้พร้อมกับตัวเครื่องดูดอากาศนะคะ ค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่อยู่ชั้นล่างค่ะ คุณผู้ชม ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ อาจจะมีของใช้ส่วนตัวไว้เยอะนิดนึงนะคะ ตัวของเตียงนอนนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนไซส์หกฟุตเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงมุมด้านนี้นะคะ ก็สามารถเห็นสวนด้านหลังบ้านได้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมของ ตัว built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตัวโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ พอเราเดินออกจากโซนห้องครัวตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีสเต็ปบันไดลงมา สาม ขั้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินนะคะ ไปยังโซนของ outdoor ครัวข้างนอกค่ะ อยากให้แวะดูตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ ที่ตกแต่งไว้น่ารักเลย ก็จะมีตัวของหนวดปลาดุกนะคะ ต้นไม้เนี่ยตกแต่งไว้แล้วก็มีแผ่นทางเดินไว้ให้ค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสวนต้นไม้ที่ดูแลรักษาง่ายค่ะคุณผู้ชม มุมด้านนี้ก็จะเป็นศาลาพักผ่อนนะคะ มุมตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้ทำกิจกรรมนะคะ หรือมีแขกมีเพื่อนฝูงนะคะ มาปาร์ตี้ปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ บาร์บีคิวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนก็ติดตั้งพัดลมนะคะ ไฟฟ้าไว้ให้ค่ะ สองตัวเลย แล้วก็ยังมีมุมนั่งเล่นอยู่ด้านนี้นะคะ ซึ่งด้านนี้ค่ะก็ยังมีโซนของครัวไทยค่ะ คุณผู้ชมมีตัวเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เตาแก๊สไว้ให้สองหัว ด้านหลังก็ยังมีซิงค์ล้างจานไว้ให้ค่ะ built-in ตัว shelf เก็บข้าวเก็บของไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ยังมีตู้เย็นนะคะที่อยู่ด้านนอกไว้ให้อีก ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ เผื่อว่าเรา ไม่ต้องเข้าไปยังตัวบ้านด้านในหลักเลยค่ะ อย่างที่โบแจ้งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราสามารถที่จะเก็บผลผลิตนะคะ อย่างตัวของเลมอนมะนาวอย่างเงี้ยได้แบบนี้เลยเป็นถุงอย่างนี้เลยนะคะ ก็ไม่ใช่สวนเล็กๆนะคะ เป็นสวนขนาดใหญ่เลย ถือว่าเป็นฟาร์มเลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชม มุมศาลาด้านนี้นะคะ เรามีสเต็ปบันไดลงมาสองขั้นค่ะ ไปยังโซนสวนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเลมอนนะคะ ซึ่งตัวของต้นเลมอนเนี่ยค่ะ มีอยู่ถึงสองร้อยต้นค่ะคุณผู้ชมนี่เลย อยากให้เห็นนิดนึงนี่คือแบบโอ้โห ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คือดินดีน้ำดีค่ะ มุมด้านนู้นนะคะก็จะเป็นของโซนมีระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็มีตัวของ ระบบถังเก็บน้ำนะคะ ซึ่งตัวของระบบถังเก็บน้ำน้ำที่เนี่ยเรามีให้ถึงสองระบบทั้งเป็นน้ำประปาภูมิภาค แล้วก็เป็นน้ำบาดาลนะคะ ซึ่งน้ำบาดาลเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้ค่ะก็เป็นพื้นที่ของโซนต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยก็มีสองร้อยต้นเลยนะคะ ก็มีพี่คนสวนนะคะ อยู่ดูแลประจำค่ะ คอยรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ยังมีต้นอินทผลัมค่ะ แทรกแซมไว้ให้ ท่านไหนนะคะที่ชอบออกกำลังกายนะคะ วิ่งรอบบ้านนะคะ ได้ประมาณ สองสาม โลเลย <laughs> ออกกำลังกายในบ้านได้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็ยังมีบ่อปลานะคะ บ่อน้ำตอนนี้ก็คือน้ำลดลงนิดนึงแล้วนะคะ ค่ะและเราก็รับชมบ้านหลังนี้กันจนครบจบหมดแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ ติดต่อ add ไลน์มาคุยไลน์กับเราก็ได้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ค่ะโบก็ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ